และนี่คือเกมที่มันสุดเร้าใจ และนี่คือเกมเกทับรับคำท้าจนกว่าฮุกเพลงพี่เบิร์ดจะจบ กติกาก็คือเดี๋ยวเราจะแบ่งทีมเป็น2ฝ่าย ซึ่งเอาแบบนี้เลยไหม
ไม่ต้องเดี่ยวแบ่งแล้ว
แบ่งแล้วแล้วเราก็จะให้ทีมที่เป่ายิงฉุบชนะเนี่ยเลือกเพลงพี่เบิร์ดกันมา
เดี่ยวทำไมล่ะ อ่า
และเรามาคำนวณกันว่าตั้งแต่ verse แรกจนถึงท้ายฮุกนั้นน่ะ
อ่า
เราสามารถทำกิจกรรมใดๆต่างๆที่เราให้ดูเป็นตัวอย่างตรงนี้ได้แค่ไหน
รู้ไหม
จะ1หรือ2หรือ3ตามป้าย เดี๋ยวเราบัฟกันเกทับกัน
เออ
ถ้าเพื่อนอีกทีมหนึ่ง
ว่าจะได้กี่อัน
challenge เธอต้องทำให้ได้ตามนั้น
โอเค
ถ้าทำได้เธอได้รับคะแนนในข้อนั้นไปเลย
โอเค
แต่ถ้าทำไม่ได้คะแนนก็เป็นของอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
อ๋อโอเค
โอเค
เพราะฉะนั้นเริ่มเลยไหมเป่า
มา
ได้
ยิงฉุ
เริ่มเลย
สิ
บค่ะใครจะเริ่มเล่นก่อน
ให้ ladies first
โอเค
คุณนายฟางค่ะวิเคราะห์ค่ะ คุณจะเลือก
เอาเพลงอะไร
1 ถึง
อืม
9 เลือกมาเลยค่ะ เพลงของพี่เบิร์ดค่ะ
เอ้ย
เอาเบอร์5ค่ะ
Too much so much very much
เอาหมายเลข5
เอ้ย
กิจกรรมหมายเลข 5 ที่คู่นี้จะได้นั่นก็คือ
เอ้ย
อะไรวะ
ถอดเล็บเพื่อนตรงข้ามค่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ถอดน็อตอันนั้นเหรอ
ก็เมื่อกี้ยายบอกไม่เอาฝังเข็มไง
วิธีการคือเราจะอนุญาตให้2คนสามารถทำพร้อมกัน
อ๋อเหรอช่วยกันเหรอ
อ๋อเหรอ
ได้ช่วยกันได้แจกไขควงคนละอัน
อ่ะ
เอาสี่สี่สี่
นี่ค่ะ
ยาย
อุ้ย เราคิดว่าเราจะทำได้เยอะกว่าไหม
เปลี่ยนดีกว่า3ค่ะ
Loving
เริ่มต้นที่ยายกับฟาง
Loving
เกทับที่3ตัวค่ะฝั่งคุณเจนนี่และคุณก๊อฟ4ตัวค่ะ
ลุยลุยลุย
2ค่ะ
2ตัวค่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะลดไม่ได้
ลดไม่ได้ด้วยเหรอ
ยายเราอยากให้เขารู้เราต้อง
ลดไม่ได้
เฮ้ยเราไขแบบเรา
ข่ม
ผมเหรอ
ไขประกอบไอ้นี่บ่อยที่บอกว่า
5บ้านกูประกอบอุปกรณ์อีเกียเองหมด
6
อุ้ย
6ค่ะ
challenge เหรอนะฉันว่าไม่ไทยหรอก
เอาบัลล่ะ
เอา
เริ่มฟังแปมคะ
บอกแล้ว31วิกับเสี้ยวจุด 8
คนละสามมันง่ายมาก
เพลงนี้ยาวพี่
ศักดิ์ศรีสำคัญ
หมดเวลาค่ะ
challenge ค่ะ
เดี๋ยวเราอยากรู้ด้วยได้ป่าวว่าจริงๆมันกี่วิอ่ะเผื่อเราเดาถูกเราจะได้ทำหน้า firm ๆออกกล้อง
อ่ะได้
มาค่ะ ทีมคุณก๊อฟเจนนี่ challenge ที่ 6ตัวนะคะ
ออกค่ะ
ถ้าทำได้คะแนนรับไปเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าทำไม่ได้คะแนนเป็นของคุณป๋อมแป๋มและคุณฟางนะ
อืม
ยาย
คะ
เราทำอะไรไม่ได้เราไหว้พระอย่างเดียว
ถ้าพร้อมแล้ว
นู่นไปไว้ศาล
เพลงพร้อมแล้ว เริ่ม
Yeah. Too much so much very much
ตัวหนึ่งมาแล้วค่ะตัวหนึ่ง
จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มที่ชัด
อะไรเหรอ
ออกยัง
แรกๆก็ดูนานๆพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม
ยังไม่ออกนะคะ
ของก๊อฟยังไม่ออกเหรอ
love scene นางเอกคนละวนผู้กำกับอยากภาษา
ของก๊อฟเป็นตัวยาวและออกแล้ว1ตัวค่ะ
เอามือดึงได้เหรอ
So much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหน
อุ้ย
2 ตัว
ถึงยาว ชิวๆได้ไหม
3ตัว
สับ
ใจฉันปลิว
4ตัวขออีก2 5ตัวขออีก1ตัวขออีก1ตัว
ออก
ชนะค่ะ
ทีมเราใช่ทีมเราได้เกิน6อันได้6อัน
ฟังนะคะ
อืม
1 2 3 4 5 6 และ
โอ้
7 ตัวคะแนนเป็นของก๊อฟเจนนี่ค่ะ move on กันตอบคุณเจนนี่เป็นฝ่ายชนะนะคะ คุณเจนนี่กับคุณก๊อฟจะได้เลือกเพลงค่ะ
แฟนจ๋าสั้น เดี๋ยวไปใกล้ๆอะไรว่าแฟนจ๋ามันเป็นนักสู้แล้วถึงไม่อูโอแม่ยอชูแค่นี้จบ
แฟนจ๋า
แฟนจ๋าค่ะ
เบอร์ 3แฟนจ๋าค่ะ และกิจกรรมที่คุณเจนนี่จะเลือกแผ่นป้ายใบไหนดีคะ
ยืนนี่แล้วนะ 9
9มาเลย
และกิจกรรมที่คุณเจนนี่และคุณก๊อฟเลือกนั่นก็คือ
หู
โอ้โห
ตอกตะปูใส่หูให้มิดด้ามนะคะ
ให้ ไม่ต้องใส่หูไม่มี
ตอกตะปูใส่หูนะคะมีอุปกรณ์คือไม้นะคะตะปูและค้อน1อันค่ะ
มีแค่อันเดียวเหรอ
มีแค่อันเดียวค่ะเท่านั้นอีกคนนึงจับไม้เป็นทีมเวิร์คค่ะ
8
ว้าวโอ้
เพลงสั้นด้วยนะมึงบอก
my 8 ตัว
แต่ ตอกต้องตอกมิดเลยนะ ไม่เล่นไม่เล่น
8 8
challenge ค่ะ
เตรียมอุปกรณ์ค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
มันเริ่มแปดเลย
เฮ้ยไม่
ยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะ
หูหูหู
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
ดีมากค่ะต่อ
อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อ
ทำไมเก่งจังวะตีโอ้พระสามเหรอ
เอียงแล้วเอียงแล้วเอียงแล้ว
คู่ รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู
เอาลูกไป
นี่คือความมั่นใจที่บ้งค่ะคะแนนเป็นของทีมยายป๋อมแป๋มและฟางค่ะ
นี่ เย้
มั่นใจโคตรเลยเมื่อกี้
อัน
เมื่อกี้ก็อย่างนี้เลย
ค่ะ ตอนนี้คะแนนนะคะก๊อฟ6คะแนนและฟาง8คะแน
เย้
น
ไม่ต้องดีใจหรอกได้มาเพราะคนอื่นน่ะ
ก็อย่างที่บอกเนาะใช้แต่แรงไม่ใช่การวางแผนเลย
มันต้องแบบ
มึงวางกันเถอะเอาวางอ่ะอีฟางวางอีกวางมึงวางแผนกันเร็วอยากฟังเร็ว
และนี่คือเกมสุดท้าย
อ้าวงี้เราก็แพ้แล้วดิ
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดค่
ได้
โอเค
ะ
อีกหนึ่งเกมไหวปะ
สบาย
เลือกค่ะพวกเธอเลือกค่ะ
เลือกเพลงค่ะ
มองจางๆและควัน
เออ
ท่อนฮุกร้องยังไงอะ
คล้ายกันจนบางที
เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ใช่ไหมเพราะฉันดูเธอไม่ออก
เออเออ โอเคอุ๊ย
เลือกกิจกรรมค่ะไปไหนดีคะ
7ค่ะ
ยา
อุ้ย
และเบอร์7นั่นก็คือ
7
สนเข็ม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 ปั๊ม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 อ้าว
เออฉันก็ว่าสดเข็ม
พับ
พับ
พับจะ
จรวดโอ้ยไอ้จรวดเยอะ
จรว ด โหจะตามไม่ทันน่ะ
อ่ะ คุณ
16ค่ะ
16แล้วว่าเขาจะต้องชนะเขากะจะชนะเราเลยเหรอแต่ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้แข่งเลยนะแต่ฉันว่า
ก็ไม่ต้องแข่งไงเราชนะแบบใสๆ
challenge ไปเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา
อุ้ยใจแล้วแต่อุ้ย
ก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้
โอ๊ยไปช่วยเขาทำไมนะบอกว่ายังไม่ต้องร้อน
ยังไม่ต้องรอด
เพราะฉันดูเธอไม่ออก
เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
ยังคงไม่เข้าใจ
ใจแล้วใจแล้วใจแล้ว
บางทีเธอเป็นจะหมอกขาวแล้วบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน
สี่แล้วว่าสี่
เร็วกว่านี้ค่ะเร็วกว่านี้ค่ะ
ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ ก็ถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ
เร็วอีก
ถอนตัว
อุ้ยมัน เดี๋ยวมันจะอีก
เพราะว่ากลัวจะเสีย
ดนตรียังไม่หมดดนตรียัง
เออ
น้ำต
ไม่หมด
ปิดได้แล้วมั้งคะ
ดนตรียังไม่หมด
โห ยาวแล้วเนี่ย
จะท้อ
ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสีย
เร็ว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 
ดนตรียังไม่หมด
น้ำตา
อุ้ยยังไม่จบเลย
พ่อจะปิดก็ได้
หมดเวลา
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
16จรวดจะทำได้ไหม
ล่อนทีละหนึ่ง
เรามานับพร้อมกันนะคะ1ลอน
อุ้ยอันนี้ดีหนึ่งไปแล้ว
2
ลอน
อุ้ยอันนี้ดีสอง
3 ลอน
อ่า
4
อ่ะดีได้ได้
รอน 5รอน
6
รอน
ก็ลั่นอยู่
อะไรแล้วนั่นพับอ่ะ
กูก็ว่าทำไมมันเรื่อยๆเลย
7นะคะ7 รอน
โอ้ดูดิดูดิดูดิดู
8รอน
ไม่ใช่แปดร่อนค่ะเป็ดร่อนค่ะ
8 รอนนะคะ9 รอน
อ๋อได้ได้
10รอน
แล้วมีอันนี้มีอันนี้ มีอันนี้
ร้อนไหม
ทั้งหมด11ร่อนค่ะ
อ๋อเหรอ
และคะแนน16คะแนนตกเป็นของยายป๋อมแป๋มและคุณนายฟางค่ะ
เย้เห็นไหมไม่ต้องเล่นไม่ต้อง
และผู้ชนะเป็นของคุณยายและคุณนายฟาง37คะแนน
โดยไม่ต้องออกแรงเลยสักนิดหนึ่ง
ควรจะภูมิใจ
ไม่ทำอะไรเลยนะ
ทำอะไรเลย
มันเหนื่อยยิ่งกว่าเล่นด้วยนะคะ
มึงจะไม่เหนื่อยถ้ามึงหยุดพูดเว้ย
โอ้ให้พูดเยอะๆไงเพราะว่า
เออดี
พวกพี่เหนื่อยกันแล้ว
อ๋อ
อ่ะฝากผลงานหน่อยเดี๋ยวเราจะได้ดูหนังของทั้งคู่ผลงานที่กำลังจะลงจอเร็วๆนี้
ค่ะ
ครับผมสำหรับหนังไลโอโคตรยายังนะครับก็จะเข้าแล้วเร็วๆนี้วันที่
28 กรกฎาคมนี้
ค่ะ
ใช่ครับว่าฝากดูกันเยอะเพราะว่าพวกเราตั้งใจแบบเหมือนกับว่า
นะคะ
มีส่วนร่วมในอันนี้แล้วก็เล่นแล้วก็อยากให้แบบว่าเหมือนวงการหนังเนี่ยของบ้านเราเนี่ยมีอะไรที่แบบสนุกแล้วก็แปลกใหม่มากขึ้นตื่นตาตื่นใจใช่
ตื่นตาตื่นใจ
ใช่ก็
อยากเป็นส่วนหนึ่งที่แบบช่วยผลักดันให้เกิดตรงนี้เกิดขึ้นด้วยครับ
โอเค
คือพวกเรา
ผมใช่ใช่
ดีมาก
ตั้งใจแล้วก็คิดว่าน่าจะสนุกแน่นอนก็คือสามารถดูก็คือติชมกันได้แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเอยอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็
อืม
เออ
ลองไปดูกันดูนะคะ
ใช่
นั่นเองรส
ด่าได้แต่เบาเบาๆ
แฟนๆหนังชาวไทยอยากได้สัมผัสรสชาติใหม่ๆของภาพยนตร์อยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าไลโอโคตรยายักษ์น่าจะตอบโจทย์คุณผู้ชมได้แน่นอนนะคะขอบคุณกอล์ฟกับฟางนะค
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ะวันนี้